สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา FC ทุกท่านนะคะ มารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะแอดก็ให้เด่นอยู่ที่ 8 วิ่ง 2 แล้วก็วิ่ง 4 นะคะ ก็จะเข้านะคะ 47 นะคะ 47 กับ 83 นะคะ ตัวคัดตัวเจาะนะคะ 83 สปป.ลาวจะเล่นเป็นเกณฑ์ล่างนะคะ ของไทยก็จะเข้า 47 นะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะแอดก็ให้เด่นอยู่ที่ 4 นะคะ วิ่ง 3 แล้วก็วิ่ง 2 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ 4 นะคะแอดก็จะให้ 4004 4114 4224 แล้วก็ 4334 นะคะ 3 นะคะแอดก็จะให้ 3003 3113 3663 แล้วก็ 3883 นะคะ 2 นะคะแอดที่จะให้ 2002 2112 2662 แล้วก็ 2772 นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ 4 นะคะแอดก็จะชอบ 42 นะคะ 42 กับ 43 นะคะ 40 กับ 41 ก็เป็นตัวรองนะคะ 3 นะคะ แอดก็จะชอบ 38 กับ 36 นะคะ 30 กับ 31 ก็เป็นตัวรองนะคะ 2 นะคะ แอดก็จะชอบ 27 27 กับ 26 นะคะ 20 กับ 21 ก็เป็นตัวรองนะคะ รองไว้กันไว้เพื่อความชัวร์นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะ แอดก็จะให้ 44 33 แล้วก็ 22 นะคะ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวนะคะ แอดก็จะเจาะให้ 243 138 226 226 แล้วก็ 636 นะคะ ไปสรุปตัวเด่นกับตัวรองอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ ตัวเด่นนะคะ ก็จะมี 4224 4334 3663 3883 2662 2772 ตัวรองนะคะ ตัวรองก็จะมี 4004 4114 3003 3113 2002 แล้วก็ 2112 นะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวเด่นกับตัวรองนะคะ ชุด 3 ตัว ชุดเบิ้ลนะคะ แล้วก็ชุดรวมนะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ เสนอเพื่อความลุ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ มีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ